เลี้ยงกาแฟบรรณารักษ์ได้ที่นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เวลาในขวดแก้ว ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงชอบไปที่นั่นเสมอ เมื่อรู้สึกเหงาเศร้า บางทีอาจเป็นเพราะผมคุ้นเคยกับมันมากกว่าที่อื่น ตั้งแต่เริ่มเบื่อบ้านและเตร็ดเตร่ไปหลังโรงเรียนเลิก จนถึงสมัยที่ป้อม ชัย เอก และผม เรียนหนังสือด้วยกันในปีสุดท้าย ซึ่งในระยะหลังๆ จะมีหนิงร่วมขโยงไปด้วยอีกคน ตอนนั้นผมยังอยู่บ้านพ่อ แต่ผมก็ไม่เคยชวนหนิงไปหาพ่อ และหนิงก็ไม่เคยเอ่ยปากให้ผมไปหาแม่ เราถมช่องว่างที่ขาดหายไปนั้นด้วยเสียงหัวเราะแกนแกน หรือคำพูดเฟื่อนๆ ผมนึกถึงไอ้ป้อม ที่พยายามจะทำให้เราสองคนพี่น้องสบายใจไปวันๆ โดยไม่รู้ว่าสภาพครอบครัวของเราในขณะนั้นแหลกยิบ หมดทางที่จะประสานให้คืนสภาพเดิมได้อีกแล้ว บางวันมันจะชวนผม หนิง เอก และชัย ลัดล้อไปดูโปสเตอร์ตามหน้าโรงหนัง หรือเดินเล่นไปอย่างไร้จุดหมายปลายทาง วันไหนที่พอมีสตางค์ เราก็จะนั่งจุยกันใน coffee shop สั่งกาแฟมาสองแก้ว แล้วก็แบ่งกันดื่มอย่างละเลียด ส่งเสียงคุยกันด้วยเรื่องราวไร้สาระ วันเวลาเหล่านั้นคล้ายจะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ผมยังจำท่าทางเก้งก้างของไอ้ป้อม ที่ส่งเสียงเอะอะเอ็ดตะโรเมื่อชัยหยอกเย้ามันแรงๆ ในขณะที่เอกยืนเอามือล้วงกระเป๋าอยู่บนปลายเท้าและขย่มตัว ฟังสองคนทุ่มเถียงกันอย่างนึกสนุก บางครั้งก็จะสอดคำพูดแซวป้อม หน้าของป้อมจะแดงขึ้นเมื่อทะเลาะสู้เขาไม่ได้ มันจะยกมือขึ้นเสยผมแรงๆอย่างขัดใจ บางทีก็กำกำปั้นชกฝ่ามือตัวเองแรงๆ ส่วนชัยจะเชิดหน้า ริมฝีปากล่างยื่นออกมา ในขณะยิ้มกริ่มด้วยความมีชัย ครั้นเมื่อตัวเองตกเป็นเบี้ยล่างบ้าง ชัยจะสะบัดหน้า ลากขาเดินกระเพลกกระเพลก ออกไปจากที่นั้นทันที ปล่อยให้ไอ้ป้อมแลบลิ้นปลิ้นตาหลอกหรือโห่ฮาตามหลัง แดดยามสายกระทบกระจกตู้โชว์สะท้อนแสงระยิบจับตา ผมเบือนหน้าไปทางอื่น แกจะคิดถึงฉันบ้างไหม เสียงของป้อมแว่วมาจากที่คนไกล ผมเดินเรื่อยๆ ไปตามศูนย์การค้าแห่งนั้น ร้านรวงต่างๆเริ่มเปิดทำการค้า และผู้คนที่หนาตาขึ้น ช่วยปรุงแต่งสีสัน และสรรพสำเนียงให้แก่ยามสายของวันอาทิตย์ ผมหยุดยืนหน้าร้านขายเสื้อผ้าสตรี พนักงานสาวที่กำลังแต่งตัวให้หุ่นในตู้โชว์เงยหน้าขึ้นมองผมนิดหนึ่ง ก่อนก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองต่อไป ผมมองเลยเข้าไปในร้านอย่างไม่ตั้งใจ และดีใจจนบอกไม่ถูก เมื่อเห็นจอมกำลังเลือกดูเสื้อผ้าที่แขวนอยู่เต็มราว ผมขยับเท้าจะก้าวเข้าไปทัก แต่อะไรบางอย่าง ฉุดให้ผมยืนนิ่งอยู่กับที่ และเฝ้ามองหล่อนเงียบๆ จอมสวมเสื้อยืดแขนกุดสีแดง และกระโปรงยาวสีเทา ยามหล่อนเคลื่อนไหว เส้นผมละเอียดอ่อนจะพลิกพลิ้วอย่างชวนมอง เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกขัดเขินที่เข้าใกล้จอม หล่อนไม่ใช่เด็กกะโปโล ที่จะเดินกอดคอเด็กผู้ชายเล่นอีกต่อไปแล้ว จอมเลือกเสื้อผ้าตัวที่ถูกใจ ปลดมันจากไม้แขวนมาลองทาบกับตัว หล่อนหมุนไปหมุนมาอยู่หน้ากระจกเงาครู่หนึ่ง ก่อนจะส่งเสื้อให้พนักงานขาย และเปิดกระเป๋าที่คล้องไหล่อยู่ หยิบสตางค์ออกมา รอจนจอมถือถุงกระดาษเดินออกไปทางประตูด้านข้างแล้ว ผมถึงได้เดินตามไปห่างๆ หล่อนเดินเข้าร้านโน้นออกร้านนี้ ซื้อข้าวของต่างๆ ราวกับจะตั้งหน้าตั้งตาใช้เงินให้หมดหมดไป หรือชดเชยทดแทนกับบางสิ่งบางอย่าง มากกว่าจะอยากได้สิ่งเหล่านั้นอย่างจริงจัง ผมนึกถึงสมัยที่เรานั่งกินกาแฟเย็น กับถั่วตัดชิ้นละห้าสิบสตางค์ในร้านหมาแหงน และคอยเดินไปหยอดเหรียญฟังเพลงจากตู้เพลง แม้ว่าเราต่างไม่มีอะไรเต็มในชีวิต แต่เราก็แบ่งปันความสุขต่อกันได้อย่างง่ายๆ ครั้นเมื่อเราเติบโตขึ้น และมีบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้น แต่เราต่างก็ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพัง ผมอดที่จะถามตัวเองไม่ได้ว่า เงินทองสามารถซื้อความสุขความสบายใจได้จริงหรือ ผมไม่เคยบอกจอม และจอมก็คงไม่เคยรู้ ว่ามีคนเฝ้าเดินตามเธอตลอดวันอาทิตย์นั้น แม้เวลาจะล่วงเลยมานาน แต่ผมก็ไม่เคยลืมภาพที่หล่อนเดินท่อมๆ หอบถุงกระดาษพรุงพรัง เหมือนคนพเนจรที่ไร้จุดหมายปลายทาง ยังจำท่านั่งที่สอดมือทั้งสองข้างลงในกระเป๋ากระโปรง เหยียดขา เอนหลังพิงพนักเก้าอี้ ขณะนั่งจิบน้ำส้มคั้น มองผู้คนที่ผ่านไปมาอย่างเลื่อนลอย ผมไม่รู้ว่าจอมค้นหาใครในหมู่ผู้คนเหล่านั้น อาจเป็นใครสักคนที่หล่อนพอจะพูดคุย หัวเราะ และร้องไห้ด้วยได้ หรือใครสักคนที่จะทำให้หล่อนกลายเป็นเด็กๆ ที่เคลียร์คลออยู่โดยไม่ยอมห่างไปไหน ผมนึกถึงงานแสดงสินค้านานาชาติหลายปีก่อน คืนหนึ่งที่ผมเฝ้าเดินตามเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปห่างๆรอบงาน เด็กคนนั้นแปลกกว่าคนอื่น เพราะหล่อนสวมเสื้อกระโปรงชุดดำท่ามกลางสีสันต่างๆนานารอบข้าง จำได้ว่าหล่อนไว้หางเปีย แต่ผมไม่ได้พูดกับหล่อน ไม่แม้แต่จะมองหน้าหล่อนให้ชัดๆ และเราจากกันไปเงียบๆ โดยต่างคนต่างไม่เคยรู้จักกันเลย ทุกวันนี้ เด็กผู้หญิงในชุดดำยังคงอยู่ในความทรงจำของผมเสมอ ผมไม่รู้ว่าทำไม บางทีอาจเป็นเพราะ หล่อนเป็นผู้หญิงคนแรกที่ผมค้นหาได้จากหมู่ผู้คนในคืนนั้น และในชีวิตผม แม่นั่งหน้าตึงอยู่ที่เคาน์เตอร์ เมื่อผมกลับถึงบ้านในเย็นวันนั้น พ่อแกเข้าโรงพยาบาล แม่กระชากเสียง ทำไม ผมถามออกไปอย่างงงๆ ก็ขนกินเข้าไปสิ เล่าน่ะ แม่เอ็ดตะโร แม่นั่นก็ไม่รู้จักห้ามจักปราม สม คงบำรุงบำเรอกันเข้าไปจนได้เรื่อง พ่ออยู่โรงพยาบาลไหน ผมตัดบท โรงพยาบาลกลาง ผมไปเยี่ยมพ่อนะ ผมมองแม่อย่างขอความเห็น เชิญ แม่หันหน้าไปทางอื่น แล้วทุ่มครึ่งเจอกันที่สถานีรถทัวร์นะยะ ข้าวของของเราน่ะ เตรียมแล้วหรือยัง ผมไปชุดนี้ ผมก้มลงมองตัวเอง แม่ไม่ไปเยี่ยมพ่อสักหน่อยหรือฮะ ไปให้ทุเรศลูกตา แม่พูดพร้อมกับนิ่งไป ผมกัดริมฝีปากแน่นโดยไม่พูดอะไร เดี๋ยว นัด แม่ร้องเรียกเมื่อเห็นผมทำท่าจะออกไปข้างนอก เอาตังติดไปสักหน่อย เผื่อพ่อเขาจะอยากได้อะไรบ้าง พ่อนอนแบบอยู่บนเตียงคนไข้ มีสายน้ำเกลือห้อยระโยงระยาง พ่อยังคงหลับอยู่เมื่อผมไปถึง โดยมีพี่แหววนั่งซบหน้าอยู่ข้างเตียง สภาพของห้องคนไข้อนาถา ให้ความรู้สึกหดหู่อย่างบอกไม่ถูก คนไข้แต่ละคนมีท่าทางเหมือนคนที่หมดหวัง ท้อแท้ในชีวิต กลิ่นอับๆของห้อง ผสมกับกลิ่นยาและกลิ่นเหงื่อใคร ทำให้ผมอึดอัด และเสียงครางเบาๆของคนไข้บางคน บีบคั้นจิตใจผมให้เครียดโดยไม่รู้ตัว ผมยืนมองดูพ่อเงียบๆพ่อซูบไปจนผิดตา แก้มตอบเบ้าตาลึกโหล และเส้นผมยุ่งเหยิงมีสีขาวแซมอย่างเห็นได้ชัดนี่น่ะหรือคือผู้ชายที่หยิ่งทะนงผู้ชายที่ประณีตพิถีพิถันกับสิ่งต่างๆในชีวิตผู้ชายที่เป็นวีรบุรุษอยู่ในใจของผมกับหนิงมาโดยตลอด แต่ความจริงแล้วก็คือผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรผิดแผกไปจากผู้ชายคนอื่นๆที่นอนซมอยู่บนเตียงคนไข้ในห้องนี้หรือผู้ชายคนอื่นๆที่เดินขวักไขว่ไปมาตามท้องถนนข้างนอกแม้แต่น้อย นัดพี่แหววถามอย่างงัวเงียมาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ พี่แหววนั่งเถอะผมรีบปฏิเสธเมื่อพี่แหววกุลีกุจอจะลุกจากเก้าอี้ให้ผมนั่งพ่อเป็นยังไงบ้างฮะ เขาชักเลยต้องรีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลพี่แหววเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือหมอให้ยานอนหลับไว้เพิ่งจะตื่นเมื่อตอนบ่ายนี่นิดนึงพอลืมตาได้ก็เรียกหานัดกับหนิงพี่โทรไปที่ร้านก็ไม่อยู่ทั้งสองคน หมอว่าไงฮะผมถามพลางเอื้อมมือไปแตะต้นแขนพ่อเบาๆมีความรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตรงนั้นหย่อนยวบไม่มีพลังเหมือนที่ผมเคยสัมผัสเมื่อวัยเยาว์และเย็นชืดไม่อบอุ่นเหมือนที่เคยหนุนเมื่อหลายปีก่อน หมออยากให้อดเหล้า พี่แหววพูดอย่างท้อใจ พ่อจะต้องอยู่ที่นี่นานเท่าไร คงไม่ต่ำกว่าสองอาทิตย์พี่แหววมีท่าทีกลัดกลุ้มใจ ผมกับหนิงจะหมั่นมาเยี่ยมผมมองดูหล่อนพี่แหววต้องการอะไรไหมฮะ ไม่พี่แหววรีบปฏิเสธนัดกับหนิงมาให้พ่อเห็นบ่อยๆก็พอแล้ว ผมมองพี่แหววอีกครั้งหล่อนสบตาผมนิ่งดวงตาคู่นั้นฉายแววเด็ดเดี่ยวจนผมต้องเป็นฝ่ายหลบสายตาไปทางอื่นผมรู้จักพ่อดีพ่อไม่ใช่คนช่างเก็บเงินได้มาเท่าไร พ่อจะใช้ไปจนหมดกับการกินอาหารดีๆและเที่ยวเตร่ ต่อเมื่อเงินขาดมือเมื่อไร พ่อถึงจะออกวิ่งเต้นหาใหม่เมื่อพ่อตกงานเป็นเวลานานเช่นนี้พี่แหววจึงมีแต่รายจ่ายโดยไม่มีรายรับและยิ่งพ่อต้องเข้าโรงพยาบาล รายจ่ายก็คงต้องเพิ่มพูนขึ้นอย่างมากมาย แต่ผมท้วงเบาๆ พี่รู้ว่านัทกำลังคิดอะไรอยู่ พี่แหววเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด แต่นัทอย่าห่วงเลย เป็นหน้าที่ของพี่ที่จะดูแลพ่อของนัทอย่างดีที่สุด ต่อให้พี่ต้องแล่เนื้อเป็นชิ้นๆ หรือขายตัวเพื่อมาเลี้ยงเขา พี่ก็จะทำ รถทัวร์ปรับอากาศเคลื่อนออกจากสถานี ผ่านถนนสายที่จอกแจ๊กจอแจของกรุงเทพออกไปสู่ชานเมือง และมุ่งหน้าไปยังหาดใหญ่ ผมมองผ่านกระจกรถออกไปยังความมืดภายนอก ในขณะที่แม่นั่งนิ่ง ทอดสายตาไปเบื้องหน้า ผมไม่รู้ว่าแม่กำลังคิดอะไรอยู่ในใจ แต่ผมคิดถึงสิ่งที่แม่กำลังทำอยู่ขณะนี้ แม่ ผมเรียกแม่เบาๆ ทำไมเราถึงไม่อยู่กันตามลำพังเหมือนเมื่อก่อน แม่นิ่งและยังคงทอดสายตาไปเบื้องหน้า แม่ นัดฟังนะ แม่พูดโดยไม่ได้มองมาทางผม ผู้ชายคนนั้น คุณอมร เขาเป็นของแม่ และแม่จะไม่ยอมให้ใครแย่งชิงของของแม่ไปอีกเป็นอันขาด แต่ลุงอมรเป็นของคนอื่นอยู่ก่อน แม่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะคิดพรากมาจากครอบครัวของเขา แล้วที่คนอื่นมันทำกับแม่ล่ะ แม่ขึ้นเสียง เคยสักครั้งไหมที่จะมีใครคิดถึงเรื่องนี้ หัวเด็ดตีนขาด แม่จะไม่มีวันยอมสูญเสียเขาไปอย่างแน่นอน ผมนิ่งเงียบ และตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่า ใครเป็นฝ่ายผิดหรือถูกในเรื่องที่เกิดขึ้น